สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆ ตอนนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ำมืดปืดตาแล้วเซียนส่องกันยังมีที่ดีที่เด็ดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ จัดให้ตามคำเรียกร้องเออสำหรับแนวทางเลขหลุดวงในนะคะ สามตัวเม็ดเดียว สองตัวเม็ดเดียว หรือจะพูดง่ายๆก็คือ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเออสิเว้าง่ายอีหยังว่าสั่นฮะละเพิ่นให้สามตัวบนมาหนึ่งหางสองตัวล่างมาหนึ่งหางเออความสีเทศมือผิดนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่งนะคะ เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องมานี่ละเออติดตามเซียนส่อง ติดตามบุญนำโชคมาตะโดนแล้วนี่ละ เพิ่นกะหาแนวทางคือกันนะคะ บาทที่นี้เพิ่นไปได้แนวทางนี้มานะคะ แม่จอบซ่อมมา ที่จริงแม่เห็นงวดเมื่อกี้เป็นงวดแรก แต่ว่าเพิ่นเขามาแล้วสองงวดติดดิลูก เออ ให้เลขบนมาหนึ่งหางเลขล่างมาหนึ่งหางสองงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างว่าสั่นเออ บาทที่นี้งวดเมื่อกี้แม่เห็นเป็นงวดแรก เห็นไปเพิ่นให้มาแปดหกเจ็ดกับแปดสองว่าสั่นเด้แม่ก็เลยอู้ถ้าสิสามตัวตรงมันก็สิโพดโพดว่าสั่นแม่เพิ่นว่า แม่ก็เลยเอาตาแปดสองสองแปดติดล่างติดบนไว้ก็เลยได้โศกได้มานนำแนวทางนี้ละว่าสั่นแม่เพิ่นก็เลยว่างวดนี้ได้มาแล้ว ลูกลองเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆในช่องเบิ่งกันนะเออลองเอาไปให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งนำแน่หางวดนี้ของเพิ่นเขาอีก อาจสิเขาทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้นะคะหาเพิ่นมีโชคมีลาภนำหาเพื่อนๆในช่องที่ติดตามเซียนส่องเนี่ย มีโชคมีหมานไปด้วยกันว่าสั่นแม่เพิ่นว่าเซียนส่องก็เลยว่าป๊าดอ่ามันสิแม่นปานนั้นบ่แม่ในความรู้สึกหั้นนะแม่ก็บ่จักคือกัน แต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นน่ะ วันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมาหาแม่ได้เป็นงวดแรก แม่ก็คิดสองจิตสองใจคือว่าหั่นละก็เลยได้ตาราง แต่บังเอิญมันเข้าทั้งบนทั้งล่างที่ลูกว่าสั่นป๊าดเซียนส่องว่าเอาเอาเอาลองเบิ่งเนาะแม่เนาะสันดอก ก็เลยมาถาม เอฟ ซี ทางช่องนะคะว่าอยากได้บ่นะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะ แนวทางอ่าแม่เพิ่นว่าเป็นเลขหลุดวงในแม่เพิ่นก็ได้ยินมาวางสั่นเนาะได้มาซื้อเพิ่นตั้งวางสั่นนะคะ แม่เพิ่นก็เลย ให้เซียนส่องลองเอามาแบ่งปันนะคะก็เลยถาม เอฟ ซี เอฟ ซี ก็อยากได้หลายคนอยู่นะคะเซียนส่องก็เลยฝ้าวเอามานำเสนอนี่ละ แจ้งก่อนว่า เปิดตัวงวดแรกนะคะเซียนส่องพึ่งเอามานำเสนอเป็นงวดแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่จังใดโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะคือจังทุกเทื่อที่เคยเว้าเคยบอกกันนะคะถ้าเกิดว่าเพิ่นสิแม่นมาจักสิบงวดร้อยงวดก็สร้างนะคะเฮาเพิ่งเห็นงวดแรกอย่าฟ้าวไป ตื่นตระหนกอย่าฟ้าวไปมั่นใจแฮงนะคะเพราะว่าเลขออกมาแล้วนะคะคือจังที่ทุกคนฮู้ทุกคนคิดหั่นละ ไผก็บอกได้ดอกเออเลขออกมาแล้วเว้ยสามตัวตรงบางคนบอกได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งแม่นอีหลีนะคะอันนี้คือจุดที่เถียงบ่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น เฮาเพิ่งเห็นงวดแรกกะเซียนส่องก็อยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะจอบซ่อมมึงก่อนเนาะอ่าอันนี้ก็คือเกริ่นให้ฟังแนะนำให้ฟังก่อนนะคะจังใดเขามาแล้วก่อนสิรับชมรับฟังฝากในเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์ซอยกันแน่นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะไผยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งอย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากนะคะและกะก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขกะขอฝากแน่นะคะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเนาะเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่ขาวหน้าบ่ผ่องใสบ่มีราศีนะคะเซียนส่องอยากแนะนำครีมหน้าใสนะคะที่เซียนส่องแนะนำมาทุกๆคลิปทุกๆมื้อนี่ละเออใส่เองเห็นผลเองแล้วก็เอามาแนะนำ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เอาไปใส่ก็เห็นผลคือกันนะคะผู้ใดอายุหลายแห้งเห็นผลดีคุณพ่อคุณแม่เออติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ให้ข้างล่างนี่ละศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะไผมีไลน์ใส่เบอร์นี้เข้าไปจะขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะทักข้อความทิ้งไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมเนาะหรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีไลน์อยากโทรมาคุยอยากโทรมาถามก่อนกะโทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะจะซองใส่อยู่เบอร์เดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากแน่นะคะโอเคนะคะเอาเบิ่งแนวทางตัวเลขนะคะให้เบิ่งงวดเก่าก่อน แม่เพิ่นโทรมาแล้วก็ให้เซียนส่องจดไว้นะคะ อ่าคือจังที่บอกเนาะแม่เพิ่นเนี่ยเพิ่งได้งวดนี้เป็นงวดแรกงวดวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยแต่ว่า อ่าย้อนหลังเออที่เขามาให้แม่เบิ่งหั่นล่ะนี่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะคะเลขสามตัวหนึ่งหางก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่นะคะผลสลากเลขบนออกศูนย์ สี่ หนึ่ง สามตัวโต๊ดนะคะอันนี้คือในส่วนบนบ้านนี้ล่างนะคะให้สี่หกเม็ดเดียวเลขล่างก็ออกสี่หกคุณพ่อคุณแม่อีหยังคือสิแม่นแท้สันดิเออบ้านนี้งวดที่สองนี่งวดล่าสุดเลยสดๆร้อนๆนะคะแม่เพิ่นได้โชคได้หมาน้ำงวดนี่ละ ให้มานะคะสามตัวเม็ดเดียวคือแปดหกเจ็ด เลขออกแปดหกเจ็ดสามตัวตรงๆนะคะแม่เพิ่นเสียดายว่าซ่า นจมแล้วจมอีกคุยกันตั้งว่าโดนย้อนเสียดายแปดหกเจ็ดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เลขล่างนี่ให้มากก็คือแปดสองนะคะแม่เพิ่นเอาตัวนี้ละติดไว้ว่าสั่นแปดสองสองแปดบนกับล่างนะคะได้พ่อหอมปากหอมคอนิดนึงนะคะเอานี่อันนี้ย้อนหลังเด้อจ้ะคุณพ่อคุณแม่ บาทที่นี่งวดนี้นะคะหนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ด ได้มาแล้วสามตัวบนเม็ดเดียวสองตัวล่างเม็ดเดียวนะคะสามตัวเม็ดเดียวก็คือ ศูนย์ สาม หนึ่ง สองตัวล่างบัดนี้ เก้าสองว่าสั่น เป็นจังใดบาทที่นี่เป็นตะคือบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่เอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะนี่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะจากสิเว้าหยังหลายนะคะสำหรับตัวเลขกะเพิ่นให้มาซ้ำนี้นะคะ เอฟ ซี ลองเบิงวิเคราะห์ไต่ตองเบิงนะคะมักน้ำเพิ่นกะจัดขัดกะพานคือเก่าเป็นตะคือกะลองติดไว้นิดๆน้อยๆนะคะถ้าบ่เป็นตาถ้าเบิงแล้วบ่มักบ่ถึกอกถึกใจหรือสิจอบสิซ่อมเบิงกะแคปหน้าจอคือเก่าหั่นละแคปไว้ทะลุ่นนะคะว่าสิแม่นหลุดวงในอีหลีบอนะคะสิแม่นอีกบอสิเข้าเป็นงวดที่สามบอนะคะมาหอดหูเฮาแล้วมันสิเป็นจังใดนะคะหนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดหลังสี่โมงแลงรู้กันค่ะอ่านี่อ้าวแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฝากน้ำแน่นะคะถ้าผู้ใดนะคะมักในส่วนเลขสามตัวก็อย่าไปมั่นใจว่ามันสิเป็นสามตัวตรงหลายเด้อจ้ะอย่าลืมแน่นะคะ ตัดไว้น้ำแน่นะคะถ้า เอฟ ซี มักนั่นสันดอกว่าถ้าถืออกถือใจนะคะถ้าลังเทือเนาะพอมาหอดหูเฮามันอาจสิบ่แม่นสามตัวตรงมันอาจสิเข้าอยู่แต่ว่ามันอาจสิเข้าเป็นสองตัวบ่อาจสิเป็นสามหนึ่งบ่เออสามศูนย์บ่เออหรือว่าหนึ่งศูนย์ดีนะคะลองเบิ่งนะคะอย่าลืมตัดน้ำแน่นะคะถ้า เอฟ ซี มักนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ อ่าสวยงามอยู่ดีเส้นสองว่า คือนะเว้าถึงว่าตัวเลขที่อยู่ในกระดาษแผ่นเนี่ย เป็นคือคือเป็นทรงคือความน่าจะเป็นอ่าความน่าจะเป็นนะคะค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะคะในงวดนี้นะคะก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ที่จริงแล้วใจเซียนส่องก็อยากให้มันถืกพุละอยากให้มันแมนอยากให้มันโอ้ยเป็นวงในอีหลีนะคะบอกมาปุ๊บแค่เนี่ยหางเดียวสามโตหางเดียวสองโตหางเดียวเนี่ยให้มันแมนให้มันถืกโลดเออให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติเอาไปหยิบไปจับก็ให้ได้โชคได้หมาโลดนะคะเซียนส่องกะ ที่นำเสนออยู่นี่ก็คือมีความหวังแบบนั้นนะคะหวังอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะความประสงค์ของหนูก็คือไม่เฮ็ดช่องก็บ่ได้ว่าสิพาไผเสียเงินเสียทองเด้อคุณพ่อคุณแม่ถ้ารู้ว่าเลขมันสิบ่เข้าเลขมันบ่ออกดอกหนูก็บ่นำเสนอนะคะแต่อันนี้หนูก็บ่รู้คือกันนะคะก็เลยต้องหาแนวทางกันอยู่ทุกมื้อทุกเว้นนี้นะคะและก็บ่มีไผสิไปฮู้ดีฮู้เก่งปานนั้นเพราะไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้นะคะอยากให้ทุกท่านเข้าใจจุดนี้ด้วยนะคะบ่แม่นว่าอ่าได้ว่าเป็นวงในบัดนี้สมมุติเจ้าของมักสมมุติมีคนมักเนาะเอาไปหยิบไปจับเราสมมุติว่ามันบ่เข้ามันบ่ถูกหยังสินะอย่ามาโทษหนูอีกดิบัดที่นี่เอามานำเสนอเห็นหยังคันมันบ่ถูกขนาดเอา แล้วหนูสิไปฮู้ได้จั่งใดว่าเลขมันสิถูกหรือบ่ถูกขนาดถ้าหนูรู้นะหนูก็บ่เฮ็ดหยังท่าล่ะหนูก็ไปเก่งไปนอนซื้อตะเลขโลดตัวงานการก็บ่เฮ็ดดอกคลิปหนูก็บ่เฮ็ดเลยเห็นนะถ้าฮู้ว่าเลขตัวใดสิออกหนูก็ไปโอ้ยก็ไปซื้อนั่งซื้อเลขโลดแล้วเนาะเออนี่ว่านั่งเว้าแวบๆให้คนหายคนด่าเฮ็ดหยังเนาะคุณพ่อคุณแม่เออนี่ก็ว่าสอยนะ <laughs> อันนี้สอยด้วยนี่นี่เส้นสองสอยนะคะเนาะฝากไว้นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแนวทางก็คือแนวทางนะคะเส้นซองกะได้มาแบบนี้นะคะกะเอามานำเสนอแบบนี้นะคะหวังเพื่อหวังว่าอยากให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคเนี่ยโชคเฮงโชคหมานรวยๆรับทรัพย์กันนะคะโอเคเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ชัดเจนแล้วนะคะเส้นซองกะบ่มีอิหยังสิเว้าแล้วนะคะกะจังใดก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เขามารับชมรับฟังคลิปเนาะอ่าเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์นะคะให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอยติดตามคอยสนับสนุนนะคะเซียนส่องแล้วก็บุญนำโชคนะคะมาโดยตลอดนะคะคลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครนะคะจงใดกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ